วันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาทำการแต่งหน้าย้อนยุคกันนะคะอุ้ยดิฉันไม่ใช่ภาวนานะคะดิฉันอุ๋ยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญถึงสองท่านนะคะจะมาย้อนวัยร่วมกับเราค่ะท่านแรกอาจารย์ฐานทันสยาพรนะคะและอีกท่านหนึ่งน้องเจแปนหน้ามาชากุลาวาชัยนะคะเป็น Miss Thailand Beauty Queen Star Talent สองพันสิบเอ็ด ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช้ได้ไหมภาษา
สองพันสิบเอ็ด
โอ้โหรู้สึกนะพี่ปุ๋ยแต่งหน้าแบบนี้มันดูมีพลังนะ
เออ เหรอ
แล้วอุ๋ยชอบมากเลยแฟชั่นยุคนั้นน่ะดูเป็นอะไรที่แบบจัดจ้านชัดเจนอ่าถามถึงน้องเจแปนนิดนึงเพิ่งลงจากเวทีมาหยกๆเลย
อืม
เห็นบอกว่าวันนั้นนี่โอ้โหตุ้มๆเลย
นางอมเก่งมาก
การแสดงอมอะไรคะต้องบอก
พ่นไฟ
อืมเป็นความสามารถพิเศษ
นางอม น้ำมันเบนซินนี่ฉันนั่งยังได้กลิ่นเลย
จริงหรือเปล่า เหรอ
มันก๊าซ
จริงเหรอแล้วก็พ่นวูอย่างเงี้ย
วูบฉันบอกโอ๊ยอย่าทางฉันนะยะ
นี่โอ้โห
ฉันกรรมการนั่งอย่างเงี้ย
ชนะใจกรรมการมาเลยวันนั้น
โอ้โหพ้นแบบวูบ
ก็ได้ตำแหน่งมาหยกๆเลย
ได้ตามมาได้มง
นะฮะแล้ววันนี้ก็คือหน้าเนี่ยเข้ากับคอนเซ็ปต์ใช่ไหมพี่ปุ๋ย
ก็เห็นหน้าน้องโบไง
นะคะวันนี้เนี่ยใครที่อยากจะแต่งหน้าแนวย้อนยุคมีปาร์ตี้แฟนซี sixty mod ดี้อะไรต่างๆนานาหรืออยากจะเป็นเพชรราโชราชนะวันนี้นะคะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะอาจารย์ขาเริ่มจากอะไรดีคะ ของที่มีอยู่เนี่ยใช้ได้ไหมคะ
เริ่ม อ่ะ
เราต้องย้อนยุคกลับไปซื้อสมัยก่อน
ย้อนยุคเนี่ยเวลาย้อนยุคก็คือรองพื้นจะขาวกว่าปกตินิดนึง
อ้าวเหรอคะ
บอกก่อนว่านี่รองพื้นเฉยๆยังไม่ทำอะไร
อ่ะก็คือรองพื้น
อ๋อต้องขาวกว่าปกติ
ยังไม่ได้ shading highlight
ขาวกว่าปกตินิดนึงนิดนึง
อืม นิดเดียวนะ
แต่ก่อนเขาชอบขาวนะเขามีแป้งเวอร์เดียวนะจ๊ะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็มาเริ่มขั้นตอนนะคะ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเฉด
เฉด แต่นี่อาจารย์เขาใช้ฝุ่น
เฉดก่อน
ใช้แพนเค้กน้องแพนเค้ก
เค้กนะคะ ถ้าย้อนกลับไปยุคนั้นต้องเป็นใครกับใครคะเวลาเขาคู่กัน
มิกกับเพชราค่ะ
อื มยุคนั้นเนี่ยจะเป็นการแต่งหน้าที่ชัดมากนะพี่ปุ๋ย
มากทุกสิ่งอย่างคิ้วตา
เส้นเออใช่
ปาก แต่งเป็นแต่งอ่ะแต่งคือแต่ง
ครบอ่ะ แล้วยุคนั้นก็เป็นยุคที่ติดขนตาปลอมแล้วเลยนะ
มากบนล่างหอยแครง
โอ้โหเอามาดูกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะคุณผู้ชมที่จะทำการเห็ด shading และไฮไลท์ด้วยฝุ่น
ฝุ่น
ใช่ไหมคะ
เป็น accent shading กับ accent highlight
เอ อ accent highlight
highlight
ค่ะ เพราะทุกทีเนี่ยเทปอื่นๆเนี่ยเราก็จะเป็นแบบใช้ครีมใช่ไหมคะในขั้นตอนของการใช้ครีมรองพื้น
ก็ได้หมดใช้ครีมหรือฝุ่นก็ได้หรือใช้ครีมแล้วมาใช้ฝุ่นเติมก็ได้เพิ่มกระหน่ำเข้าไป
มาใช้ฝุ่นเติมก็ได้ นี่แล้วยุคนั้นนี่จัดหมดเลยนะพี่ปุ๋ยทั้ง
ถ้าทาง
ฮะ
สีสันบนใบหน้าทั้งเสื้อผ้าทั้งทรงผมเป็นเอกลักษณ์มาก
แน่น แต่ก่อนแต่งตัวแน่นจริงยอม
อ่ะต่อไปมาดูนะคะนี่ถ้าเกิดว่าใครตาบวมหนังตาเยอะเนื้อบริเวณตาเยอะแยะใช้วิธีนี้ได้แปะตรงนี้ ตรงชั้นพับตาของตัวเอง
อือฮึ
นี่ค่ะ นี่ลองลืมสิคะ
ลืมตาสิ
อ่า
นี่เห็นไหมคะชัดต่างกันเลยสองข้างอ่ะมาดูกันอีกทีนะคะบริเวณชั้นพับตาพอดีเป๊ะ แปะลงไปเลยค่ะ
อ่า
นี่ค่ะชั้นตาชัดเจนขึ้นในบัตรดลนะคะตอนนี้อาจารย์ฐานเริ่มตรงไหนเอ่ย
ลง
ก็ใส่สีที่เป็น อ่า
อันนี้แต่งสีอะไรคะ
เราสีฟ้า
ฟ้า
ฟ้า
อ่อน สมัยก่อน
ฟ้าเรยา
เออยุคนั้นจะเห็นสีฟ้าเยอะนะพี่ปุ๋ย
อ่า ใช่
ใช่ฟ้า
บริเวณตา ค่ะ
เขียว
ฟ้าเขียวชมพู
วันนี้เราจะย้อนยุคแบบสมัยนั้นเลยสีที่ฮิตก็คือสีฟ้านะคะ
อืม
ที่เห็นบ่อยๆส่วนมากจะเป็นสีแจ่มๆสีสดๆสีเบาๆไม่มี
บริเวณตา นะคะ อืมไม่มีมนุมนุษย์เนาะ
ไม่มีปากเวิร์กนู้นไม่มีนะอย่ามาหา
สมัยก่อนสีมันจะออกเป็นแบบว่า purple นะคะ
Pearl Pearl คืออะไรคะ
เงาเงาเงาเหรอฮะ
ใช่
Pearl คือไข่มุกเหรอฮะเงาเงา
ใช่
ก็จะระบายขึ้นไปนะคะจนจนชนคิ้วเลยใช่ไหมคะ
จนชนคิ้วเลย
กว้างๆไว้ก่อนเลย
กว้างและใหญ่
อืมวันนี้เราเน้นการแต่งหน้าแบบเอ่อเต็มๆนะคะเต็มที่
แล้วก็อายไลเนอร์คือสมัยก่อนจะง่ายมากทาตาสีเดียว
อ๋อ
แล้วก็เขียน second line
แต่จะบอกว่ายากตรง second line นี่แหละค่ะ
อ๋อเขาจะเน้น เน้นเส้นใช่ไหม
สองข้างเนี่ยถ้าไม่เท่ากันก็นะฮะ
เพราะจะชัดมากเลยล่ะ
จะเห็นเลย
มากชัดมากแล้วก็เส้นหนาค่อนข้างหนา
เราจะใช้ cake liner ใช่ไหมคะจะชัดที่สุดแล้วใช้พู่กัน
ใช่ ก็คือเวลาเขียนนะคะลืมตาลืมตาปุ๊บ
ค่ะ
อ่า
น่ามาดูนะคะ
เราก็จะเห็นแนวของเส้น
ดู
เส้นพับตา
เส้นพับตาเราก็เขียนให้มันขนานกับเส้นพับตา
ขนานนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ลืมตานะคะปกติ
อันนี้ต้องลืมตาวาดนะคะเพราะถ้าหลับตาจะไม่มีแนวให้นำอืมนี่ ขนานไปนี่เขาเรียก second line นะคะคุณผู้ชมใครยังไม่เคยเขียนและอยากลอง ชัดเลยเน้นชัดๆไปเลย ลืมตาแล้วก็เขียน
อันนี้คือทำโครงไว้
นี่ เส้นที่หนึ่งไปแล้วต่อไปมาเส้นที่สองเขาถึงเรียก second line หรือเปล่าคะ
ใช
นี่เส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง
่
อันนี้เป็นอายไลเนอร์
นี่เป็นอายไลเนอร์เจอไลเนอร์ก็เกลี่ยง่ายมากเลยนะคะอาจารย์
ง่าย
เนาะโอ้เข้มและชัดมาก อ๋อสีน้ำตาลนี่เป็นเพียงแค่การเอ่อนำร่องเฉยๆใช่ไหมคะ
เป็นโครงเฉยๆทุกอย่างมันต้องชัดหมด
จริงๆต้องใช้สีดำ อืม อาจจะไม่ต้องไปกังวลเรื่องการ blend สีอะไรเหมือนเทปอื่นๆเลยนะคะอันนั้นนี่เราจะไปทุ่มเวลาให้กับการ
อือฮึ
blend สีของเปลือกตาแต่วันนี้สีเปลือกตาลงสีฟ้าสีเดียว
อือฮึ
แล้วเขียนเลย
อ่า
นี่ค่ะมาดูอีกด้านหนึ่ง ส่วนความหนาและความกว้างของเส้นอายไลเนอร์ล่ะคะอาจารย์ฐาน
ก็กลับประมาณเดี๋ยวพอตอนที่แห้งนะคะก็ ลืมตาดูคือถ้าลืมตาแล้วเห็นเป็นอายไลเนอร์อยู่อย่างเงี้ยก็ใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าลืมตาแล้วมันหายไปหมดก็เพิ่ม
เติม
ใส่เอ่อเติม
ความหนาขึ้นไปอีก
เพราะจุดประสงค์คือเราต้องการให้เห็นเนาะอันนี้ต้องแล้วแต่บุคคล
อันนี้หางตาไม่เชิดใช่ไหม
ไม่เชื่อค่ะธรรมดา
ไม่เชิดนี่หญิงยโสนะคะไม่เชิด ใครที่ ดูไม่ทันนะคะอยากจะดูเก็บไว้เป็นที่ระทึก
ระทึก
สั่ง ดี วี ดี มาได้นะคะสั่งมาโลด
อุ๊ยฉันต้องไปแอบไว้ไหนล่ะตรงนี้ นี่อ๋อห่างก็ไปประประจวบกันตรงนั้น
อือหือ
โอ้ชัดจริงๆ
เลยเสร็จแล้วก็ อายไลเนอร์เลย
โอ้โห นี่ค่ะ เห็นระยะไกลก็ยังชัดเจน
เพชรลามาแล้ว
ต้องลงอายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์นี่จะช่วยช่วยให้อะไรคะ
ความเข้ม
ความเข้ม
เข้มและชัด
อ๋อ คือถ้าเข้มที่สุดเนี่ยคือต้องเป็นอายไลเนอร์
อะไรเนื้อน้ำ
น้ำเลยนะคะ
step แรกมันเป็นสีน้ำตาลใช่ป่ะเป็นเค้ก
เป็นฝุ่นก่อน ค่ะ
แล้วก็เป็น gel liner แล้วอายไลเนอร์น้ำเลย
ค่ะ โอ้โห แต่ถ้าคล่องแล้วใช้อายไลเนอร์น้ำเลยได้ไหม
ได้ส่วนใหญ่ก็คือถ้าคนที่ทำทุก
เพราะว่าทีเดียวเลย
ปื๊ดเลย
วันนะฮะ
แล้วก็แห้ปล่อยแห้ง โอ้โห ชัดมากอะ เหมือนเขาลืมตาอยู่เลยนะเนี่ย ต่อไป ยังคงเป็นสีฟ้า
อืมถ้ารู้สึกว่า ถ้ารู้สึกว่ามันยังฟ้าน้อยก็ลง ฟ้า
อ่า ยังลงเพิ่มกันได้ เพราะว่าพอ เขียนเส้นไปปุ๊บ สีอื่นหายหมดเลยนะคะเพราะว่าตามันจะมาดูโดนเส้นดูดไปหมด
ใช่เพราะว่ามันจะ
นี่ ก็ยังคงลงสีเดิมให้เข้มได้นะคะ ระหว่าง
อือ
second line
อ่ะนี้ก็ตาล่าง
ตาล่างแล้ว
อืม
ใครที่มีปัญหาเรื่องตาเล็กตาตีนะคะช่วยดูด้วย
ค่ะ ใช้เทคนิคนี้เลย
<laughs> ใหญ่ขึ้นมาทันที
เขียนก็ เป๊ะเลย แต่ต้องใช้เขาเรียกอะไรต้องต้องนิ่งนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นการโชว์เส้นที่ชัดมาก ไม่งั้นจะหยักหยักหยัก
สมัยก่อนไม่มีเลนส์ไม่มีบิ๊กอาย
นะตาจริง
จริงอะไรจริง
ดูตาล่างว่าหางจะไปสิ้นสุดที่ไหนนะคะ
หางเนี่ยจะแล้วแต่จะ
ประมาณ
ค่ะ
เปิดหรือจะปิดก็ได้
ถ้าปิดนี่คือตรงไหนคะ
ถ้าปิดก็คือท้ายชน
ก็ปิดเลย
อ๋อ ชนเลย
อือฮึแต่ถ้าท้ายเปิดก็เปิดไปนิดหนึ่ง
ไม่ก็เป็น
นี่
ก็แล้วแต่
นี
อย่างนี้ก็ได้อ่านี่คือแบบเปิด
่คือแบบเปิดนะคะ ชนที่หัวตาก็คือไปชนกันเลย
อือฮึ
เป็นกรอบลูกตาเลยนะคะ แล้วมีความเขาเรียกอะไร มีความ แหลมคมนิดนึง
เขาเรียกว่าจิก